ครับ
ครับ สวัสดีครับ แล้วมื้อนี้บ่าวบอยอีสานขี้โผ่สิพาพี่น้องมาเบิ่งอาการ
กินอาหารพื้นบ้านมา
มาเบิ่งอาหารพื้นบ้านอีสานบ้านเฮาพี่น้อง คิดบ่ออกที่เอาวางไหนพี่น้องเอ้ย บ่ต้องบรรยายหยังมาก จะเบิ่ง
อยากกลับมาบ้านเกิด
ความแซ่บ
มีคนเยอะ
นี่ครับ กลับมาบ้านเกิดพี่น้อง นี่ มีแต่พี่น้องกันครับ มาบ้านเกิดเทื่อแรก ก็รอบหลายปี
จ๋า จ๋า
อาหารต้อนรับพี่น้อง โอ้ย
ตำหุ่งตำแตง
เห็นคน
สิพาเบิ่งหน้าตาพ่อครัวพี่น้อง
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ อันนี้บ่ต้องคิดลึกคิดไกลเด้อพี่น้องเด้อ อันนี้ลูกสองแล้วเด้อพี่น้อง ลูกสองแล้ว อย่าคิดว่าสิหวังเห็นขาอ่อนเขาครับ
หาตำหนักตำหนักผ้า
สองแล้ว
เอาไหม
เดี๋ยวเพิ่นสิสดคำยังไงให้เบิ่งพี่น้อง เบิ่งเอาครับ พุ่น คุยกับพี่น้อง ขวด ขวด ขวดมาแล้วพุ่น
ปวด ปวดมากเนาะ
ขวด ขวดมาแล้ว
ใส่หมกมะระจักหน่อย
ใส่หมักใส่ผัก ผักใส่ขี้นกเข้าไหมพี่น้อง นี่ สองหน่วย พูน เอ้ย แซ่บเบาๆ
แซ่บครับ
เอาแซ่บยกมือได้ป่ะ สองยกมือมา สุดยอด สุดยอด สุดยอด
โอ้ นี่
เป็นแต่แซ่บอยู่พี่น้อง โดนๆ สิมาพ้อหน้ากันเทื่อนึง
อันนี้กระโปรงกินเองครับ
นี่ครับ
ฮัลโหลแม่ค่ะ
เบิ่งบรรยากาศพี่น้อง เบิ่งบรรยากาศ
ตรงนี้ ตรงนี้
คุณนะพี่น้อง เมียเพิ่นนั่งท้องปุ้งๆ คุณนะครับ คุณ คุณ นั่งยิ้มป่วยๆ อยู่ข้างพัดลม วันนี้จากพัดลมหรอกพี่น้องเอ้ย คุณ นี่แหละ
หาวงแม่
เล็กน้อยหลายพี่น้องคุณนะ นี่ เล็กน้อยหลายหลาย สิพาพวกคนโสดพี่น้อง นี่คนโสด นี่จองไว้นะครับ นี่นะ นี่จองไว้ จองไว้ คนโสด นี่ผู้หนึ่งพี่น้อง ขายบ่ออก ไอ้ที่มาเอาก็มาเอาเนี่ยนี่ หันมา หันมานี่แหละ อาจีขายออก นี่ นี่ นี่แหละ ขายบ่ออกพี่น้อง ขายบ่ออก นี่ ไปอะไรก็มาเอาเด้อครับเด้อ
ก็บอกไปปานของอร่อย
นี่ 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 เพิ่นบ่มักออกสื่อพี่น้อง แต่ว่าหน้าตาก็คือว่าน่ะ เบิ่งเอาครับพี่น้อง คิดเอาโลดว่าเป็นไงคือขายออก นี่
อยากลอง
ถ้ากันกินจริงๆนะครับ สังสรรค์กันธรรมดาแล้วพี่น้องเอ้ยบ่มี เหล้ามีเบียร์หรอกครับมันจะน้ำเปล่าครับตำบักหุ่ง ตำบักแตงนี่นะครับ
แช่ตู้เย็นแซ่บ
กินแบบ ถูกหลักอนามัยพี่น้อง พูด ตำเองแซ่บเองครับ
แซ่บเอง
นักเลงพ่อคนว่า ไม่ต้องไปเพิ่งผู้ใดตำเองแซ่บเอง
แซ่บแซ่บ
แสบท้องพร้อมนะ
ป้า
อัดจักนาทีอันนี้
เอาจะค้ำในละ ห้าขายออกน้ำเขา
ของหัวจะถอด
พ่อ
นี่ครับ
อย่าลงอ่าง
กัน นี่นะครับพี่น้อง มีการมีงาน ก็มาซอยเหลือซอยกันนั่นเองครับ
แล้ว
มาเหตุงานเหตุการณ์ อีสานบ้านเฮา มาซอยงานซอยการกัน
บ่มีแบตโทรศัพท์ก็ได้
ทายไป
นี่แหละครับพี่น้อง
ไปต้มออก
วิถีชีวิตอีสานบ้านเฮา เข้าพบปะพี่พบปะน้องก็ สังสรรค์กันจังซี่แหละครับ บ่ได้มีหยังหลาย เมื่อนี้เฮ็ดคลิปสั้นๆครับพี่น้องบ่ได้ลงคลิปมาโดน ต้องมาเยี่ยมบ้านเยี่ยมบ้าน ตามข่าวพี่น้องก็ สังสรรค์กันครับกินตำบักหุ่งตำบักแตง กินส้มกิน หัวคุยกันไป จังไดก็ฝากพี่ฝากน้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามนำเลยนะครับผม บ่าวบอยอีสานขี้โผ่ครับ ขอฝากช่องน้อยๆนี้ไว้นำ
พูดน้อยๆเอาซ้ำนี่เนาะ
จังไดมื้อนี้ก็
เอานี่หน่อย
ขอสวัสดีพี่น้องไว้ส่ำนี้นะครับ
พูดน้อยๆเอานี่หน่อยวะ
สวัสดีครับ
บ่กินหลายวะเอานี้น้อย